เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปพบกับการแสดงพิเศษนะคะ แล้วก็การพูดคุยพิเศษเกี่ยวกับเกมตำนานกระบี่สามภพ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์ตีกลองจากตำนานกระบี่สามภพเลยค่ะ และนี่ก็คือโชว์ตีกลองสุดพิเศษนะคะ จากเกมตำนานกระบี่สามภพนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ โอ้โห ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับเสียงปรบมือที่ท่วมท้นนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเกมตำนานกระบี่สามภพนั้นค่ะ เป็นเกมมือถือนะคะ ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์ชื่อดังของจีนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเปิดให้บริการนะคะ ที่ประเทศไทยเป็นที่แรกของโลกเลย โดย PlayPark ของเรานั่นเอง โอ้โห ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะคะ ที่จะได้เล่นเกมตำนานกระบี่สามภพก่อนใครๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็พร้อมมอบความสนุกให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้เล่นเกมนี้ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามี trailer นะคะ ตัวอย่างเกมตำนานกระบี่สามภพมาให้ชมกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือ trailer ตัวอย่างเกมค่ะ โอ้โหตำนานกระบี่สามภพเป็นยังไงคะ ภาพสวยน่าเล่นน่าติดตามสุดๆเลยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ได้รับชมโชว์พิเศษการตีกลองจากเกมนี้ไปแล้ว ตัวอย่างเกมก็ได้รับชมแล้ว เชื่อว่าทุกๆท่านในที่นี้ค่ะ คงอยากจะรับทราบรายละเอียดแล้วล่ะว่าเกมตำนานกระบี่สามภพนั้นนะคะ มีรายละเอียดยังไงบ้าง เกมเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้เจอกับอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยค่ะนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดในช่วงนี้แหละ แต่ว่านะคะตอนนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านค่ะ ซึ่งจะมาบอกเล่านะคะ รายละเอียดของเกมตำนานกระบี่สามภพค่ะ ตอนนี้นะคะต้องขอเชิญทุกท่านค่ะ พบกับคุณแฮมจากทีม Product ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหมาพร้อมกับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
สาวสวยด้วยนะคะ อันนี้สาวสวยมาจากในเกมค่ะ เป็นคลาสอะไรคะคุณแฮมคะ
อ่า อ่าน่าจะเป็นอ่าเป็นคลาสกับกระบี่ครับผม
เป็นคลาสกระบี่เราเข้าไปเล่นเกมเราจะได้แต่งตัวแบบนี้เลย
ใช่ครับ แน่นอนครับผมชุดสวยงาม
โอ้โห ว้าว ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้คุณแฮมนะคะ บอกเล่าค่ะ ถึงเกมตำนานกระบี่สามภพให้พวกเราได้รับทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ครับผมเกมตำนานกระบี่สามภพนะครับผมจะเป็นเกมที่เป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World นะครับผมโดยจะเป็นธีมของอ่ากำลังภายในจอมยุทธจากประเทศจีน
ค่ะ อืม
นะครับผมและแถมเราตัวเกมของเราเนี่ยอ้างอิงจากซีรีส์มาจากจีนด้วยครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบดูซีรีส์จีนหรือชอบแนวกำลังภายในเนี่ยอาจจะชอบเกมของเราค่อนข้างมากเลยครับผม
อ๋อ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์จีน หรือชื่นชอบเกมแนวจีนเข้ามาเล่นเถอะนะคะ เพราะว่ามันดีต่อใจมากจริงๆ
ใช่ครับผม
แล้วบทบาทเวลาที่เราเข้าไปเล่นเกมแล้วเนี่ย เราจะเป็นตัวละครอะไรคะ
ใช่ครับผมเราจะได้รับเป็นบทบาทสมมุตินะครับเราจะเป็นเซียนฝึกหัดนะครับผมต้องร่วมเดินทางไปกับพรรคพวกเพื่อที่จะกำจัดจอมมารเพราะว่าจอมมารเนี่ยมีต้องการที่จะครอบครองโลก
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ใช่
เราก็เป็นสวมบทบาทของเซียนน้อยนะคะ อย่างนี้แปลว่าเราจะต้องแบบมีการเข้าสำนัก มีการจัด โอ้โห ทีมอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเราจะมีการจัดทีมนะครับผมโดยที่เราจะมีสัตว์เทพแล้วก็ทหารรับจ้างให้เรานะครับผมโดยที่จะเราจะสามารถเลือกสัตว์เทพกับทหารรับจ้างได้ทั้งหมดสามตัวละ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็รวมกับตัวละครหลักของเราก็จะเป็นสี่ตัวละครครับผมในการผจญภัยไปด้วยกันแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่สี่ตัวละครนี้เรายังสามารถที่จะเพิ่มทหารหรือสัตว์เทพของเราได้เพิ่มเติมไปเป็นค่ายหลักรองครับผมอีกสิบตัวละคร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห สิบตัวละครเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เหมือนเวลาที่เราดูหนังจีนบอกว่าการตั้งค่าย อ่า
ใช่ครับผมแปลเหมือนเราตั้งค่ายกลเพื่อที่จะสู้รบกับสงครามอะไรสักอย่าง
ค่ะ
แถมในเกมเรายังมีระบบสำนักด้วยครับผมที่จะมีการประลองระหว่างสำนักเพื่อเป็นที่หนึ่งในยุทธภพด้วยครับ
โอ้โห อย่างนี้เราสามารถไต่เต้าขึ้นไปเป็นเจ้าสำนักเองได้ไหมคะ
ได้ครับได้แน่นอน
สนุกสนานมากๆเลยสำหรับเกมนี้ บอกเล่าเพิ่มเติมให้เราได้รับทราบอีกสักนิดนึงค่ะ นอกจากคลาสกระบี่สวยๆแบบนี้แล้ว ในเกมยังมีคลาสไหนให้เลือกเล่นอีกบ้างคะ
เอ่อ เราจะมีคลาสที่ใช้ร่มได้ครับผม
ใช้ร่มก็ได้โอ้
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีคลาสที่สามารถใช้หอกได้ด้วยนะครับผมเบื้องต้นก็จะประมาณสามคลาสนี้ครับผม
ค่ะ อืม แล้วในเกมเนี่ยมีการประลองหรือว่าการต่อสู้กันยากง่ายมากน้อยแค่ไหนคะ
การประลองครับผมจะเน้นใช้ skill ทักษะส่วนตัวของประจำคลาสในการต่อสู้ครับผมก็จะยากง่ายตามคลาสที่เราจะได้สู้ไปเป็นต้นครับผม
ค่ะ โอ้โห สนน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าอดใจรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่นเกมนี้นะคะ ตำนานกระบี่สามภพค่ะ ให้คุณแฮมตอกย้ำสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่รออยู่อยากเล่นเกมนี้เราเปิดให้เล่นเมื่อไหร่คะคุณแฮมคะ
ครับผมสำหรับผู้ที่สนใจเกมตำนานกระบี่สามภพนะครับผม
ค่ะ
เรามีกำหนดในการเปิดให้บริการเนี่ยช่วงต้นปีหน้าครับผมยังไงก็สามารถติดตามได้ที่แพนพาร์คเอ่อแฟนเพจของ PlayPark ละกันครับผมอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ยังไงก็รบกวนติดตามด้วยครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ คุณแฮมบอกว่านะคะ อยากจะให้เปิด ช่วงต้นปีนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้แบบลองเล่นเกมนี้กันเร็วๆนะคะสุดท้ายอยากให้คุณแฮมค่ะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่สนใจเกมนี้สักนิดนึงค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมในนวนิยายจีนหรืออะไรต่างๆครับอยากให้ต้นปีหน้าเนี่ยอยากให้ลองมาเล่นตัวของเกมตำนานกระบี่สามภพกันดูน่าจะถูกอกถูกใจกันครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแฮมมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสาวสวยนะคะ จากคลาสกระบี่ด้วย นี่ก็คือเกมตำนานกระบี่สามภพนั่นเองค่ะ โอ้โห น่าสนใจมาก น่าติดตามแล้วก็น่าเล่นมาก ๆ เลยนะคะ คุณสามารถติดตามค่ะ รายละเอียดข่าวสารผ่าน Facebook Fanpage ของ PlayPark ได้เลยนะคะ